What? Yeah.
What you came for? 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 Go hard, nigga. Go home, nigga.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 
Go hard or go home is the motto this year. See the game don't wait, ain't no time for fear. Lot of niggas gon' hate when they get left in the rear. Scam money don't make money, man, that's how I feel. Lot of people be like, Jiz, how you get that deal? Didn't happen overnight, had to be patient to hear. There's a lot of other niggas with some banging C Ds, but they still ain't fucking with G I Z. Let me tell you, a lot of niggas trying to be like me, but it's hard, and every chance I get, I pull your card. I ain't gotta try hard to spit game at y'all niggas. Keep talking slick, I'ma take aim at y'all niggas. Y'all are busting the ass, scream, let's take it to war. Only got seventeen shots, I got about eighty more. Tennis, going through you the other ten in your whore. twenty is spitting at your crew, the rest I save for the law. No.
แบบฝึกที่ สาม การวิ่งปูไต่แบบวิ่งไปหน้าวิ่งถอยหลัง วิธีฝึกปฏิบัติ วิธีที่ หนึ่ง แบบวิ่งไปหน้า หนึ่ง ก่อนเริ่มฝึกวิธีนี้ครูกีฬาควรกำหนดระยะทางของการฝึก ปกติแล้วควรกำหนดตามความยาวของเบาะฝึกซ้อมยูโดนั้นๆ ถึงจะเหมาะสม ความยาวในการฝึกโดยประมาณแล้วอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า เมตร ก็เพียงพอแล้วสำหรับการฝึก พร้อมทั้งทำเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์สำหรับจุดเริ่มต้นและเส้นชัยไว้ให้เห็นเด่นชัด สอง ผู้ฝึกย่อตัวยองๆบนเส้นของจุดเริ่มต้น หันหน้าไปทางเส้นชัย จากนั้นเอนตัวหงายหลังพร้อมกับเหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหลัง แล้ววางไว้บนพื้นเบาะยูโด เพื่อรับน้ำหนักลำตัวไว้ สะโพกยกสูงไม่สัมผัสพื้น หน้ามองตรงไปยังเส้นชัย สาม ครูกีฬาให้สัญญาณปล่อยตัว จากนั้นให้ผู้ฝึกก้าวเท้าซ้ายและก้าวมือซ้ายไปข้างหน้า พร้อมกัน เมื่อสุดก้าวแล้วให้ก้าวมือขวาและก้าวเท้าขวาไปข้างหน้าพร้อมกัน โดยเป็นการทำสลับกันไปด้านหน้านั่นเอง ระหว่างที่เดินไปข้างหน้าให้ผู้ฝึกยกสะโพกเหนือพื้นอยู่ตลอดเวลา สี่ ให้ผู้ฝึกเพิ่มความเร็วในการก้าวเท้าและก้าวมือให้เร็วขึ้น เพื่อไปสู่เส้นชัยที่กำหนด เมื่อถึงเส้นชัยให้ดันลำตัวลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยพึงระวังอย่าให้สะโพกทรุดลงกับพื้น ระหว่างดันลำตัวขึ้นยืน จากนั้นปล่อยให้ผู้ฝึกแถวต่อไปปฏิบัติต่อ วิธีที่สอง แบบวิ่งถอยหลัง หนึ่ง การฝึกวิธีที่สองนี้ให้ทำในลักษณะเดียวกันกับวิธีที่หนึ่ง เพียงแต่เปลี่ยนทิศทางจากการเดินหน้าเป็นถอยหลัง ครูกีฬาควรกำหนด ระยะทางของการฝึก ให้เหมือนวิธีที่หนึ่ง สอง ผู้ฝึกย่อตัวนั่งยองๆบนจุดเริ่มต้น หันหลังไปทางเส้นชัย จากนั้นเอนตัวหงายหลัง พร้อมกับเหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหลัง แล้ววางไว้บนพื้นเบาะยูโดเพื่อรับน้ำหนักลำตัวไว้ สะโพกยกสูง ไม่สัมผัสพื้น หน้ามองตรงไปด้านหน้า สาม ครูกีฬาให้สัญญาณปล่อยตัว จากนั้นให้ผู้ฝึกก้าวมือซ้ายและก้าวเท้าซ้ายไปข้างหลัง พร้อมกัน เมื่อสุดก้าวแล้วให้ก้าวเท้าขวาและก้าวมือขวาไปข้างหลังพร้อมกัน โดยเป็นการทำสลับกันไปด้านหลังนั่นเอง ระหว่างที่เดินไปข้างหลังให้ผู้ฝึกยกสะโพกเหนือพื้นอยู่ตลอดเวลา ห้า ให้ผู้ฝึก เพิ่มความเร็วในการก้าวมือและก้าวเท้าให้เร็วขึ้น เพื่อไปสู่เช่นเส้นชัยที่กำหนดครบทุกกลุ่มแล้ว ให้แต่ละกลุ่ม นะทำ ไปกับอีกหนึ่งรอบนะครับ โดยการทำห้ารอบก็ถือว่าเพียงพอแล้วในการฝึกแต่ละครั้ง
Go hard or go home is the motto this year. See the game don't wait, ain't no time for fear. A lot of niggas gon' hate when they get left in the rear. Scare money don't make money, man, that's how I feel. A lot of people be like, Jiz, how you get that deal? Didn't happen overnight, had to be patient, you hear. There's a lot of other niggas with some banging C Ds, but